มันยังพูดหนูอยู่เลยว่ามันอยากกลับมาหาหนูอ่ะ มันยังพูดอยู่เลยอ่ะว่ามันสำนึกผิดแล้วอ่ะ เมื่อกี้โทรหากวางไอ้กวางบอกว่า มันโพสต์ว่า ถ้ามีคนให้คิดถึงก็ดีดีแสดงว่ามันต้องมีแฟนใหม่อีกแล้วอ่ะ
เขาอาจจะไม่มีเขาอาจจะโพสไปเฉยก็ได้ อย่าร้อง
เงียบเงียบ
ใจเย็น
แม่เก้าเดือนแล้วทำไมหนูไม่ลืมมันสักทีอ่ะ
ยังอยู่ที่ที่มันอยู่ไง
ก็ใจมันรักเธอ
หาใหม่ก็ไม่ถูกใจสักที
มันไม่เย
แม่งของกูขาดมาตั้งนาน พี่ชวนกูมาเยสักทีเหี้ย
ใจไม่เยกู
คิดว่ากูเรียบร้อยไง สัตว์ แม่คนจุกจิกก็จุกจิกบ่อยจัง
ไม่เอาสักที
เออ
ตัน
น้ำแม่งไม่เดินแล้วเนี่ย
ปวกขึ้นแล้วมั้ง ไอ้เหี้ยมึงว่าปวกทำไมด้วย
นี่ไอ้คนที่ถูกใจก็ไม่ชอบกูอีก หนูชอบมันมันไม่ชอบหนูอย่างเงี้ย ให้ทำไงอะ
แล้วไอ้คนส่งสปาเกตตี้อ่ะ
โอ้ลำไย ลำดวนจำปี ป้าหนูถามหน่อยเวลางานมันจะมาหาหนูตลอดเวลาได้ไง ให้หนูไปยืนมวยเป็นชั่วโมงนั้นยงก็กัดขากูลายหมดละ โลชั่นก็ไม่ได้มาซื้อให้กูหาเอาสปาเกตตี้มาส่งให้อย่างเดียวห้าสิบบาทโลชั่นกูกว่าสามสี่ร้อย คุ้มไหม
อย่าไปคุยโน่นข้างแรม
โอ้เดี๋ยวก็เย็ดกัน
เอาเลย มันจะได้น้ำเลย
มันไม่เอาหนูอะดิ
เดี๋ยวกูบอกมาแล้ว เอาหนูไหมใช่หนูไหมเนี่ย
แม่ง เหี้ยดูหน้ากูไม่ออกไงกูก็เงียนไปแล้วเว้ย คนเคยเอาอะ
ไหนอ่ะสามพัน
อะไร
สามพัน
โอ้ไม่เอาหรอกเสียตังค์อะ
เขาให้เรา
ไม่เอาหรอก หนูไม่เน้นได้ตังค์เว้ย เน้นมัน
เหรอ
เอาไม่รู้จะเอาหนูสูตรไหมสักพักเอาสองสองน้ำเสร็จสองนาทีเสร็จเบิบเสร็จนอนไอ้เหี้ย เนี่ยไม่ถึงอยากให้ใครถึงไม่อยากให้ใครเอาเพราะอย่างเงี้ย แม่งกูยังไม่ทันเสร็จเลยไอ้เหี้ยเข้าไปห้าทีจึ๊กจึ๊กจึ๊กเสร็จแล้ว กูยังไม่ทันขึ้นไม่ทันโยกเลย
เมาไหมอ่ะ
ที่หมายน้ำยังไม่ทันเดินเลยเสร็จแล้ว
ไม่ได้เมา ก็มันจริงมั้ยล่ะ ไอ้เหี้ยใครอยากมีอยากมีจะมีผัวทั้งทีก็อยากมีแค่คนเดียว
แม่ดีกูทำเอง